ทุกคนเกิดมาต้องหลับต้องนอน นะ เราต้องผมอะใช้วิธีนี้เลยนะไอ้คนตอนสมัยแบบช่วงวัยรุ่นนะไอ้คนที่มันรวยกว่าเราเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าเราวะ บางคนบอกพ่อแม่ เอาแล้วถ้าพูดถึงคนที่ไม่มีพ่อแม่ล่ะ นะเราจะเห็นเลยว่าพวกยูทูบเบอร์รวยๆคนรุ่นใหม่รวยๆกันเต็มเลยเขาใช้วิธีอะไร มันมีสองมือสองขาเหมือนกันกับเรา มันมีแรงเท่ากันกับเรา มันนอนหลับเหมือนกับเราอาบน้ำเหมือนกับเรากินข้าวเหมือนกับเรา เขาคงไม่กินข้าวที่เป็นเมล็ดพิเศษกินแล้วแบบทำให้รวยมากกว่าเดิมมากกว่าเรา แต่ผมได้รู้เคล็ดลับ ในเรื่องของการนอนและนักเรียนที่เรียน15วัน ผมได้บอกไปแล้วว่าการนอนมันสำคัญมากแล้วเขาใช้วิธีนี้นี่ล่าสุดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวแหมอยากจะโชว์จริงๆแต่ไม่ได้ปิดชื่อคนนี้ไว้นะผมต้องปิดชื่อเขาบอกว่าเพิ่งเรียนไปได้2วัน นะหรือ3วันนี่แหละเนี่ยล่าสุดเนี่ย หลับสบายดีมากๆจริงๆค่ะเนี่ยแล้วเมื่อกี้ก็ทักมาเมื่อตอนช่วงหัวค่ำบอกโชคดีมากนะที่ตัดสินใจเรียนนะเขาเรียนจบแล้วโชคดีมากนะวันนี้มีเคสด้วยนะของคนที่เรียนแล้วปลดหนี้ภายใน5วัน นะคอร์สผมมัน15วันใช่ไหมมีคนที่เขาเรียนแล้วปลดหนี้ภายใน5วัน แล้วคนนี้นี่เขามี story นะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมีภาพตัวอย่างอันนี้มีตัวอย่างด้วยผมปิดชื่อเขาละขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะแต่ตอนนี้เอาเรื่องการนอน เวลาเราหลับ กฎแรงดึงดูดเริ่มทำงานทันที ถ้าวันนี้คุณยังนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นแสดงว่าคุณไม่มีตัวช่วยในชีวิตเลย แล้วบางคนบอกว่าตัวช่วยต้องไปขอจากที่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่น ไปดูไลฟ์สดก่อนหน้านี้หรือคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือตัวคุณครับ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่เขาจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาเคยเป็นมนุษย์เคยเป็นคนมาก่อน นะ โอเคไหมลองไปย้อนไปดูผมจะไม่พูดเรื่องนี้แต่ผมให้คุณดูว่า ถ้าวันนี้คุณนอนไม่หลับคุณต้องแก้ยังไง บางคนบอกว่าแก้ด้วยวิธีการ นะ ไม่กินกาแฟไม่ คุณรู้ไหมว่าผมกินกาแฟนะกินกาแฟนะ ไม่กินกาแฟหรือต้องออกกำลังกายหรือต้อง ดูหนัง หรือฟังเพลงนอนหลับมีเหมือนกัน ผมบอกเลยว่ามันช่วยได้นะช่วยได้แค่ประมาณ 20% อีก 80% น่ะ คุณต้องเตรียมตัวนอน เตรียมตัวนอน ตั้งแต่ตอนไหนคุณรู้ไหม มันต้องเตรียมตัวตั้งแต่คุณตื่นนอน ถ้าคุณจะนอนวันนี้ คุณต้องเตรียมตัวตั้งแต่เช้าของวันนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้เตรียมตัวตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้นะ วันนี้มันแก้ไม่ได้แล้วครับ โอเคนะ โอเคนะทุกคนเข้าใจนะ เขาเตรียมตัวยังไงล่ะ คืนนี้ผมไม่รู้ว่าใครจะมีความเครียดความทุกข์ความกังวลใดๆผมไม่แน่ใจ แต่ผมให้คุณเตรียมตัวตอนเช้าตื่นนอน นะครับ ตอนเช้าตื่นนอนพรุ่งนี้ คืนนี้นะ เขียน นะเอากระดาษขึ้นมา เอากระดาษขึ้นมา เขียนว่าเตรียมตัวนอน เขียนว่าเตรียมตัวนอน นะครับแผ่นหนึ่ง นะ ใครมีกระดาษอยู่ข้างๆเขียนเลยยิ่งดีนะครับมันต้องเปลี่ยนข้างในครับ เพราะว่าโลกภายนอกมันสะท้อนโลกภายในของคุณ คุณยอมรับข้อนี้ก่อนนะครับ คุณเอากระดาษขึ้นมา แล้วคุณเขียนคำว่าเตรียมตัวนอน เขียนไว้นะครับ แล้วเอาวางเอาไว้ ในที่โต๊ะหรือบนเตียงหรือในกระเป๋าเงิน เขียนคำว่าเตรียมตัวนอนหรือวางไว้ตรงใต้หมอนเขียนไว้เลย คืนนี้เริ่มตั้งแต่คืนนี้ พรุ่งนี้เช้าคุณตื่นมาตอนเช้า คุณพกกระดาษนี้ใส่กระเป๋ากางเกงคุณถ้าคุณไปทำงาน พกไว้เลย ว่างๆหยิบอะไรไม่รู้หยิบมาดูคำว่าเตรียมตัวนอน อยู่แค่นี้พอไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไร นะเริ่มจากตรงนี้เลย หลายๆคนเนี่ย บอกว่า ต้องนั่งสมาธิ คุณยังไม่พร้อมที่จะนั่งสมาธิหรอกครับ นะจนกว่าคุณจะได้เรียนรู้ ว่าประโยชน์ของมันทำอะไรได้บ้าง นักเรียนที่เรียนกับผมจะมีการสอนการหายใจด้วยนะ สอนนั่งสมาธินะ สอนการเขียนก่อนนอนทำอะไรตื่นนอนทำอะไร นะมันจะมีครบมันทำให้คุณอยากไง มันทำให้คุณอยากที่จะทำ แต่ตอนนี้คุณยังไม่รู้ว่าทำไปแล้วได้ประโยชน์อะไรให้คุณเขียนไว้ก่อนว่าเตรียมตัวนอนให้คุณมุ่งประเด็นการนอนก่อนสิ คุณกระต่ายบอกว่าปลดล็อกแบบง่ายๆสบายๆนะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับนักเรียนนะ โอเค ประเด็นคือตัวคุณน่ะ รู้หรือไม่ว่า เราอ่ะใช้ระหว่างวัน ใช้ก่อนนอน ใช้ทุกอย่างเนี่ยสิ้นเปลืองมาก เงินมันเลยไหลออกไปหมดเลย อันนี้เรื่องจริงนะ บางคนไม่เชื่อ นะ เราเนี่ย ถ้าไม่รู้เรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกคุณรู้ไหมว่ารายได้ของคุณหรือสิ่งที่คุณคู่ควรจะได้มันไหลออก มันไม่เข้าหาคุณ แล้วเราต้องไปปรับหรือแก้ตรงไหนอะทำงานให้มากขึ้นไปทำโอทีย้ายที่ทำงานทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทะเลาะกับเจ้านายเปลี่ยนที่ทำงานอย่างนั้นเหรอ หรืออารมณ์เสียมาลงกับลูกกับแฟนอย่างนั้นเหรอ คำว่าคุณภาพชีวิต เริ่มต้นที่การนอน เอาแล้วการนอนต้องเริ่มจากต้นไหน ต้องเริ่มจากอ๋อเป็นพ่อแฟนเป็นพ่อลูกเป็นพ่อพ่อกับแม่ของเรา ก็การนอนเริ่มจากตัวคุณไง คุณจำเอาไว้นะบนโลกใบนี้เหตุการณ์ที่มันแย่ๆ เรื่องร้ายๆความโชคร้ายแฟนไม่ดี พ่อแม่ครอบครัวสภาพแวดล้อมไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ เพื่อให้คุณเจริญขึ้นกว่านี้ เพื่อให้คุณดีขึ้นกว่าเก่า ไม่ได้ให้เพื่อให้คุณไปโทษ โอเคไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณนอนไม่หลับให้คุณเตรียมตัวนอนด้วยการเขียนก่อนคำว่าเตรียมตัวนอนแล้วพกใส่กระเป๋า กางเกงกระเป๋าเงินติดเอาไว้หยิบดูทุกครั้ง หยิบขึ้นมาดูทุกครั้ง โอเคไหม ที่นึกได้ เตรียมตัวนอนเนี่ยมันเหมือนกับ คุณเตรียมตัว ที่จะ ไปทำงาน ตอนเช้าตื่นนอน นะในโลกแห่งความเป็นจริงนะ ในโลกแห่งความเป็นจริงคุณตื่นนอนเตรียมตัวไปทำงาน คุณต้องอาบน้ำกินข้าวใช่ไหมแล้วคุณก็แต่งตัวดีๆแต่งตัวให้มันสุภาพเข้าไปที่ทำงาน นี่เหมือนกันการเตรียมตัวนอนเมื่อกี้ผมบอกว่าการนอนของคุณ มันเหมือนกับคุณมีคนช่วยประมาณ 100-200 คนช่วยคุณทำงาน นะคุณต้องทำงานระหว่างคุณนอน เพราะฉะนั้นคุณเลยต้องเตรียมตัวแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะเตรียมตัวทำงานในระหว่างที่คุณหลับ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะบอกว่าถ้าคุณยังหาเงินไม่ได้ระหว่างคุณนอนเนี่ยคุณก็แบบ อะไรนะไม่ร่ำรวยหรอก รู้ไหมว่าคุณสามารถหาเงินได้ระหว่างนอน แต่ว่าไม่ใช่โลกภายนอกนะ มันอยู่ข้างใน หาได้ มันมีวิธี แต่คุณต้องเข้าไปแก้ที่จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกมีเหมือนกันบางคนเนี่ยไปเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดเขาบอกให้ลงไปแก้ที่จิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกมันอย่างนั้นผมไม่ได้บอกว่าผิด ถูก แต่ไม่มีใคร เข้าไปแก้ที่จิตสำนึกเลย ทุกคนจะไปฟังไปดูคีย์สำคัญก็คือจิตใต้สำนึกจิตยังไม่รู้เลยจิตใต้สำนึกคืออะไรยังไม่รู้เลยจิตใต้สำนึกอยู่ตรงไหน และยังไม่รู้เลยว่าอะไรที่มันสั่งจิตใต้สำนึก การที่คุณจะนอน มันเหมือนคุณลงไปในจิตใต้สำนึก แล้วอะไรจะสั่งจิตใต้สำนึกได้ อะไรมันจะสั่งให้คุณนอนได้ อ๋อเพราะเจ้านายคุณเหรอ อ๋อเพราะแฟนคุณเหรอ นี่ไงคุณกำลังเอาเจ้านายคุณคนที่คุณเกลียดคนที่คุณรักรายการโหนอะไรเรื่องราวดราม่าข่าว อันนั้นข่าวยิงกันข่าวฆ่ากัน มันทำให้คุณนอนไม่หลับไง คุณเอาอันนั้นน่ะมาสั่งจิตใต้สำนึกไง เพราะอันนั้นคือจิตสำนึกของคุณที่คุณรับมาแต่ละวัน แต่ถ้าจิตสำนึกที่ผมให้คุณเขียนเนี่ย ผมบอกเหตุและผลนะ เป็นวิทยาศาสตร์นะ คุณดูว่าเตรียมตัวนอนนะ เตรียมตัวนอนนะ กินข้าวก็หยิบมาดูเตรียมตัวนอน รอซื้อน้ำเตรียมตัวนอน ขับรถติดไฟแดงเตรียมตัวนอน มันจะช่วยเตรียมตัวนอนเอง คือเตรียมตัวที่จะทำงานระหว่างการนอน โอเคไหม